มีชาไทยแบบคีโตด้วยครับ ไม่กิน ขนมไม่เอาไปฝากได้ชิมไหม ยังไม่ได้แกะเลยไม่ผมเอาไว้บ้าน ไม่ใช่68ลง68พูดผิด ส่วนสูงยังไม่เคยวัดเลย
วางก่อนเนาะเดี๋ยวคุยกัน
กินแล้วค่ะ เราสามารถ อะไรนะ สามารถกินเมนูอะไรในอเมซอนได้นะเมนูเพื่อสุขภาพ ร้านบอกไม่อร่อย แล้วงดหมูกระทะงดทุกอย่างเลยของทอดของมัน อะไรคืองดสามชั้นอะไรเงี้ย ก็ไม่กิน เข้าบ้านสาวัตถีปกติศิลปินก็จะไปกินเยอะใช่ไหมฮะคำใสอะไรเงี้ยพี่อัพก็ทักมา บอกว่ากินเลย มีคีโตอยู่ที่บ้านก็ทำคีโตที่บ้านกิน ผมเป็นคนติดนิสัยเวลาทำอะไรต้อง ทำเยอะไงเหมือนวันนั้นน่ะที่ผมไลฟ์ทำ อะไรอะ ส้มตำคีโตอะ จริงๆมันไม่ได้เยอะนะมันเยอะว่าผมใส่ กะหล่ำไปหัวหนึ่งแล้วก็ผัก อีกมันก็เลยแบบมันเยอะ แต่ก็กินได้นิดเดียว กระเพาะน้อยเลย ไม่แจ้งเตือนเลยอ่ะเนาะแค่ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อย ไม่รู้ว่าจะหา ทำอะไรลงคลิปแหละ สวัสดีครับ บ้านโนนจันทร์ FC ขอบคุณไอติมด้วยนะครับ ลองกินเหมือนอะไรนะ ลองกินเหมือนกัน ลดลง3 โลแล้ว ลองอะไรเหรอพี่ หนุ่ม ลองกินแบบไหนอะ เดี๋ยวอย่างด้วยอยู่โรงเรียน อ๋อ ขอบคุณหัวใจขอบคุณไอติมด้วยนะครับ ปีที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วผมก็จะเดินไปโน่นไปหาพี่แต้วบ้างไปหาพี่อาร์พี่เจมบ้างไป ไหนบ้างอะที่แบบมีของกินอะ ผมก็จะไป กินใช่ไหมล่ะแต่ตั้งแต่เปิดวงมาแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยแทบจะแบบอยู่แค่ในเต็นท์อะหมกในเต็นท์เลยคือแบบ ใครจะเอาอะไรมาฝากใครก็ช่างใครจะ ชวนไปไหนก็ช่างก็ไม่ไปกินเลย นอนอยู่เต็นท์ ขึ้นฉากลงมาก็เล่นอยู่นี่คนเดียวจบ แต่เป็นที่926ด้วยนะครับไปทุกเต็นท์เต็นท์ละนิด ใช่ไปหาพี่เจมอะไรก็ เมื่อวานก็ไปนั่งกินผลไม้ <laughs> กินส้มหรือเปล่าใครเอามาฝาก ผมต้องกดอัพด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะครับ แผลหายแล้วเนี่ยมองไม่เห็นหรอกมันหายแล้ว ผลไม้กินได้ใช่ไหมผลไม้กินได้ครับ เปรี้ยวไหมส้ม ส้มมาไหนอะ ศึกษาคนมาที่เราบอกเพราะว่าผมจะลงอีก เพราะว่าผมจะลงอีกสักนิดนึง พี่เต้าก็ไลฟ์ใช่ครับพี่เต้าก็ไลฟ์เดี๋ยวเอามะม่วงไปฝาก ไปตอนนี้ทันไหมทันทำไมจะไม่ทัน ขอบคุณ100,000ใจด้วยนะครับ ส้มเมื่อวาน ส้มพี่เจมส์เหรอเฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณหมวกกำนันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อยากไปดูอีก อยากให้มันไปมากกว่านี้ ชุดสีแดงอ่ะจากที่ใส่ไม่ได้ใส่ได้ละ แล้วก็หยิบได้ด้วยหยิบตรงหน้าท้องอ่ะ หยิบได้ประมาณเนี้ย ชุดสีแดงทุกคนไปดูเลยตอนคลิปปิดคลิปเปิดวงใช่ไหมมันจะตรงท้องอ่ะมันจะแน่น แน่นแบบ ไม่มีผ้าแบบ ย่นได้อ่ะ อยากถ่ายรูปเข้าชุดสีแดงหรือว่าพากันกลับแล้วไงผมก็เลยออกไปถอดชุด หรือว่าพากันแบบ ไม่ได้เข้ามาหลังเวที ก็ถ่ายมาลัยนานอยู่ สักพักหนึ่งก็ออกกลับเข้าไปในเต็นท์ไปถ่ายชุด ตอนนี้65ใช่ไหม9 โล65 9 โล10 โล11 โล12 โล13 โล14 โล ถ้าผม60นะผมจะลดได้ เท่าไหร่อ่ะ ทำไม10 1 12 3 4 14 โลเลยโอ้14ครับ ขอบคุณครับ60แต่ว่า60ไว้ไงครับ60เลย60 60พอเรา พอ60มันอยู่ตัวแล้วใช่ไหมเราก็ กินได้ อย่าผอมบ้างต้องกินแบบไหน กิน 18นอน6ครับ ได้เห็นผลแน่นอน เห็นแต่ชุดสีดำเปลี่ยนชุดสีอื่นบ้างครับ ก็เปลี่ยนครับเพราะว่าออกฉากแรกผมก็ใส่สีดำคู่พี่แพรไงครับ ฉากสามก็ใส่ชุดสีดำของคู่พี่แพรก็เลยมีคนถ่ายเยอะไงเพราะว่าฉากห้าฉากห้าฉากเจ็ดผมไม่ได้ยืนแช่ไงผมออกมาแป๊บเดียวแล้วผมก็ เข้าฉาก นอน24กินหนึ่ง เพลงลองแลหาเด็กไม่เจอ อุปสรรค อุปสรรคมาพอดีเอ้ยเอ้ยอะไรนะ ใจส้มปะ ของขวัญใหม่เราขอบคุณครับ พี่บีกลับแล้วครับพี่บีกลับไปแต่เมื่อวานแล้ว เฮ้ยขอบคุณครับคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวอ่านก่อน มันคืออะไรอ่ะ ชัยชนะของทีม คืออะไรอ่ะชัยชนะของทีมขอบคุณครับ เฮ้ย ฉากห้ากับเจ็ด ใช่ครับผมแป๊บเดียว ไม่ได้เตย น้องถูกใจอีกแล้วไม่รู้ไงว่า ของขวัญใหม่ ของขวัญพิเศษครับ ขอบคุณใจส้มด้วยนะครับ ลางานรอแล้ววันที่2เจอกันค่ะ รอถ่ายคู่ชุดแดงครับ เหมือนน้องสูงขึ้นไหมครับไม่ได้สูง วันที่2ของชุดแดงเตลา สวัสดีพี่บิ๊กภูมิลินด้วยนะครับสวัสดีครับ เสียงก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน มันก็ยังไม่ได้มาเต็มร้อย ตั้งแต่ขออะไรมาขอไปท่านได้เคยได้ของขวัญน้ำเจ้าอยู่เนี่ย ไอ้ดอกกุหลาบไป2 ดอกนี่นะ แอบไว้นะครับขอบคุณครับพี่ปิ่น ขอบคุณหมีภูมิใจด้วยนะครับ เนี่ย บอกก่อนนะครับรอที่สุด เคยต้องบอกคำไหนดีวะ เคยต้องบอกว่าอันไหน ผมไปเห็นแล้วไอ้ผมไปเห็นแล้วแล้วไม่ได้เจ็บขาดอกแล้วทำทานได้สื่อแล้วยางไหนอยู่ ขอบคุณแว่นกันแดดครับ พอไปจับขาบอกน้ำทาโอ้ทำทาเจ็บซื่อ เมื่อวานเห็นแลนมาสั่นได้ไปใส่บุคือแลนได้เอาว่าเจ็บขา ขากินตำบักหุ่งแท้ๆเลยแบบว่า ขาพลิก มันเลยเผ็ด ขอบคุณหมวกกำนันครับ คุณไอติมโคนด้วยนะครับ หายไวๆนะครับ ยังไม่ถึงเวลาเลยครับ ครับ แต่ของแป๊บหนึ่ง